อาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะต้องเริ่มยังไง มันเป็นรายได้ที่ไม่สิ้นสุดนะครับ เพราะนี้เหมาะกับคนที่สนใจหารายได้เสริม หรืออยากจะเปลี่ยนจากงานประจำมาเป็นงานหลักเลย ไม่มีพื้นฐานเรียนได้แน่นอนครับ จุดเด่นของอาชีพนี้คือรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัดครับผม สวัสดีครับ ชื่อ เอ็กซ์ นะครับ ปริณวัฒน์คณะภักวัฒน์นะครับ ผู้บริหารบริษัท Matching Property นะครับ เป็นบริษัทซื้อขายเช่าอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูแลเฉพาะกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลครับผม หนึ่งเลยก็คือเรื่องของความท้าทายในเรื่องของเนื้องานนะครับ ที่เรียกว่าใช้ประสบการณ์ใช้ skill ทักษะเฉพาะตัวนะครับในการเจรจาในการพูดคุยกับคนในการวางแผนแล้วก็การค้นหาข้อมูลบ้านคอนโดที่ดินตรงนี้กระบวนการตรงนี้เพื่อที่จะได้เอาออกมาเป็นผลลัพธ์ที่สำเร็จ แล้วก็เป็นรายได้ออกมาในรูปแบบของคอมมิชชั่นครับผมความท้าทายของมันจริงคือเหมือนประมาณว่ามันเป็นรายได้ที่ไม่สิ้นสุดนะครับถ้าเรายิ่งพัฒนาตัวเองมีความสามารถเท่าไหร่เราสามารถพัฒนาตัวเองในการขายทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นค่าคอมมิชชั่นก็จะสูงขึ้นเป็นลำดับไปนะครับ จะสอนตั้งแต่ step แรกเลยตั้งแต่ว่าวันนี้ถ้าฉันอยากจะเปลี่ยนอาชีพจากงานประจำหรือจากงานเดิมๆที่เราทำเนี่ยมาเป็นอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะต้องเริ่มยังไงคือสอนตั้งแต่ step แรกไปจนถึงจบสุดท้ายเลยที่กรมที่ดิน คอร์สนี้เหมาะกับคนที่สนใจที่อยากจะหารายได้เสริมก่อนนะครับหรืออยากจะเปลี่ยนจากงานประจำมาเป็นงานหลักเลยก็ได้ครับผมซึ่งแน่นอนว่าข้อจุดเด่นของอาชีพนี้คือรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัดครับผม ไม่มีพื้นฐานเรียนได้แน่นอนครับเพราะว่าผมสอนตั้งแต่ step แรกเลยตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยตั้งแต่คนที่ไม่รู้อะไรเลยว่ามันคืออะไรจนสุดท้ายสามารถรู้กระบวนการทั้งหมดรู้ process ทั้งหมดของเนื้องานในนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ได้เลยครับ